แกประเทศของฉันมีคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน โอ้โหผู้ใหญ่บ้านอู้ผู้ใหญ่บ้านโหดจัด อืมหมู่บ้านฉันน่าจะสงบสุขนะ ต่อไปกำนัน กำนันประเทศของฉันน่ะ มีเขาเป็นกำนันโอ้โหฉันเนี่ยก็ต้องมีเรื่องไปร้องเรียนกำนันเยอะแยะมากมายเลยเลย <laughs> หลังจากมีกำนันแล้วเนี่ย ไปอำเภอฉันก็จะต้องมีนายอำเภอนายอำเภอค่ะ ใครจะเป็นโอ้นายอำเภอนายท่าน ผมจะไปแจ้งเกิดแจ้งตายทุกวันเลย <laughs> ว้ายแก อุ้ยทำไมประเทศฉันนี่มันงานดีจังเลย ต่อไปก็จะเป็นผู้ว่า ผู้ว่าขาผู้ว่าช่วยพัฒนาโอ้โหเหมาะอยู่นะ มาดมาดเข้มแบบเป็นผู้ว่าการอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะท่านผู้ว่า ปีนี้ช่วยจัดงานสงกรานต์ฉ่ำๆเลยนะผู้ว่า ผู้ว่าแล้วอะไรอีกวะ เอ่อเป็นท่านสสก็แล้วกันต่อไปเป็นท่านสสมาเลยครับ ท่านสสโอ้โหประเทศฉันอะสงบสุขแน่นอน ถ้ามีสสอย่างนี้นะ น่าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนได้ดียิ่ง ต่อไปสวไหนคนไหนจะเป็นสวมาเทียบโอ้โหสว โอ้โหมาค้านอำนาจกันน่าจะสนุกสนานในสภาอะนะไหนใครเป็นอืมประธานสภา ต้องมีประธานสภาไว้คอยรับฟัง โอ้ประธานสภาเขาจะลำเอียงมานะบังเอิญว่าเขาเป็นเพื่อนกันซะด้วยสิกับสว ต่อไปเป็นอะไรดี รองนายกรัฐมนตรีไหนใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีดูสิโอ้โหท่านนะท่านรองนายกโอ้โหประเทศฉันเนี่ยสงบสุข รองนายกเป็นคนดีขนาดนี้ ต้องดูนายกแล้วว่าจะดีขนาดไหน เอาไหนนายกท่านนายกโอ้โหท่านนายกก็แซ่บเกินไปอะ TikTok ไม่โดนแบนแน่ ถ้าคนนี้เป็นนายกอะนะลดต่อไปเอ่อประเทศฉันเนี่ยมีระบบปกครองเป็นระบบมหากษัตริย์ ใครจะเป็นพระมหากษัตริย์ พระราชาอู้หูเออช่ำช่ำเดี๋ยวเราก็จะมีองค์รัชทายาทแล้วล่าสุด โอ้องค์รัชทายาทองค์หญิงวะองค์หญิงองค์หญิงเดี๋ยวต่อไปเขาเป็นองค์รัชทายาทประเทศของฉันทรงพระเจริญ พระราชาจงพระเจริญพะยะค่ะ